ครับ
นะโมก่อนค่อยอรหัง
อรหังก่อนเลยพี่
นะโมก่อน
นะโมก่อนและอรหังสัมมา
เอาเหรอพี่
โมมาเรียนสาม
เดี๋ยวตัสสะสามจบก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ข้าพเจ้านาย จิรพัฒน์เทพฤทธิ์ นำข้าวตอกดอกไม้
นำข้าวตอกดอกไม้
ธูปเทียน
ธูปเทียน
ผ้าขาวม้า
ผ้าขาวม้า
ขันน้ำ
ขันน้ำ
และเงินค่าขึ้นครู
และเงินค่าขึ้นครู
จำนวน6 บาท
จำนวน6 บาท
มามอบให้
มามอบให้
เพื่อขอมอบตัวเป็นศิษย์
เพื่อขอมอบตัวเป็นศิษย์
ครูจิรประวัติ
ครูจิรประวัติ
แบบประเสริฐ
แบบประเสริฐ
เพื่อให้ช่วยถ่ายทอดศิลปะ
เพื่อให้ช่วยถ่ายทอดศิลปะ
ป้องกันตัว
ป้องกันตัว
มวยไทยคาดเชือก
มวยไทยคาดเชือก
สายชายา
สายชายา
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ขอครูจงรับมอบ
ขอครูจงรับมอบ
สิ่งของดังกล่าว
สิ่งของดังกล่าว
พร้อมรับข้าพเจ้าเป็นศิษย์
พร้อมรับข้าพเจ้าเป็นศิษย์
นับแต่บัดนี้ต่อไป
นับแต่บัดนี้ต่อไป
โดยข้าพเจ้าขอให้สัตย์ปฏิญาณ สัตย์ปฏิญาณ ด้วยความจริงใจว่า
ด้วยความจริงใจว่า
หนึ่ง ข้าพเจ้าจะมีความเคารพต่อวิชา
ข้าพเจ้าจะมีความเคารพต่อวิชา
ที่ได้ศึกษาเล่าเรียน
ที่ได้ศึกษาเล่าเรียน
และจะเคารพต่อครู
และจะเคารพต่อครู
ทั้งที่มีชีวิตอยู่
ทั้งที่มีชีวิตอยู่
หรือได้ล่วงลับไปแล้ว
และได้ล่วงลับไปแล้ว
อันนี้ได้แก่
อันนี้ได้แก่
เจ้าของวิชา
เจ้าของวิชา
ผู้คิดค้นวิชามวยไชยา
ผู้คิดค้นวิชามวยไชยา
ท่านพ่อมา
ท่านพ่อมา
อาจารย์เขตศรียาภัย อาจารย์หญิงเสกทวีสิทธิ์ ครูทองหล่อยาและ
ครูทองหล่อยาและ
สอง ข้าพเจ้าจะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์
ในสังคมและกฎหมายบ้านเมือง
ในสังคมและกฎหมายบ้านเมือง
สาม
สาม
ข้าพเจ้าจะใช้ศิลปะมวยไทยในทางที่ดี
ข้าพเจ้าจะใช้ศิลปะมวยไทยในทางที่ดี
เป็นประโยชน์ต่อสังคม
เป็นประโยชน์ต่อสังคม
ไม่นำไปใช้ในทางที่ผิด
ไม่นำไปใช้ในทางที่ผิด
ไม่รังแกคนที่อ่อนแอกว่า
ไม่รังแกคนที่อ่อนแอกว่า
จะช่วยเหลือกันเมื่อสามารถช่วยได้
จะช่วยเหลือกันเมื่อสามารถช่วยได้
ข้าพเจ้า จะมีความสามัคคีในหมู่คณะ
จะมีความสามัคคีในหมู่คณะ
ข้าพเจ้า จะตั้งใจฝึกซ้อม
จะตั้งใจฝึกซ้อม
ข้าพเจ้า จะสุภาพเรียบร้อยต่อคนทั่วไป
จะสุภาพเรียบร้อยต่อคนทั่วไป
ข้าพเจ้า จะซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพ
จะซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพ
และประกอบวิชาชีพ
และประกอบวิชาชีพ
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เมื่อข้าพเจ้าขึ้นท่าครูแล้ว จะถือเอาแบบ
จะถือเอาแบบ
ขึ้นท่าไหว้ครูนี้
ขึ้นท่าไหว้ครูนี้
เป็นศิษย์แก่ตัวข้าพเจ้าต่อไป
เป็นศิษย์แก่ตัวข้าพเจ้าต่อไป
ในภายหน้า
ในภายหน้า
ข้าพเจ้า จะไม่อาฆาตลบหลู่ครู
จะไม่อาฆาตลบหลู่ครู
หรือศิษย์ด้วยกัน
หรือศิษย์ด้วยกัน
เป็นความสัตย์จริง
เป็นความสัตย์จริง
ที่ข้าพเจ้าให้ต่อหน้าดิน โทษครับเป็นความสัตย์จริง
เป็นความสัตย์จริง
ที่ข้าพเจ้าให้สัตย์
ที่ข้าพเจ้าให้สัตย์
ต่อหน้าดิน
ต่อหน้าดิน
ฟ้า
ฟ้า
ธาตุ และทิศทั้งสี่
และทิศทั้งสี่
จงเป็นพยาน
จงเป็นพยาน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ไหว้ขึ้นท่าครูเมื่อใด
ไหว้ขึ้นท่าครูเมื่อใด
ขอให้อำนาจบารมีของครู
ขอให้อำนาจบารมีของครู
เป็นที่พึ่ง
เป็นที่พึ่ง
ปกป้องคุ้มครองตลอดเวลา
ปกป้องคุ้มครองตลอดเวลา
เอหิตวัง
เอหิตวัง
กตินิใจ
กติวิจัย
มะอะอุ
มะอาอุ
สิวัง
สิวัง
ข้าพเจ้าขอประนดน้อม
ข้าพเจ้าขอประนดน้อม
ยอมเป็นสานุศิษย์
ยอมเป็นสานุศิษย์
พร้อมด้วยกายวาจาใจ
พร้อมด้วยกายวาจาใจ
และความเคารพนับถืออย่างยิ่ง
และความเคารพนับถืออย่างยิ่ง
ฉะนั้นขอครู
ฉะนั้นขอครู
จงได้ประสิทธิ์ประสานผล
จงได้ประสิทธิ์ประสานผล
ให้ข้าพเจ้ารู้ล่วง
ให้ข้าพเจ้ารู้ล่วง
สมมโนรสทุกประการ
สมโนรสทุกประการ
และขอจงช่วยปกป้องคุ้มครอง
และขอจงช่วยปกป้องคุ้มครอง
รักษาข้าพเจ้า
รักษาข้าพเจ้า
ให้ปราศจากภยันตรายทั้งปวง
ให้ปราศจากภยันตรายทั้งปวง
ประสบความสุข
ประสบความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ชั่วกัลปาวสานเทิน
ชั่วกัลปาวสานเทิน
พี่
ขอให้เก่งกับครูร้อยเท่าพันเท่าประสบความสำเร็จในชีวิตและการศึกษาและงานครับ ขอให้เก่งกับครูร้อยเท่าพันเท่าประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ขอให้เก่งกับครูร้อยเท่าพันเท่าประสบความสำเร็จได้ ขอให้เก่งกับครูร้อยเท่าพันเท่าประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ขอให้เก่งกับครูร้อยเก่งกับครูร้อยเก่งกับครูร้อยเท่าพันเท่าประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ขอให้เก่ง
เดินอ้อมไม่ถึงที่
ให้เก่ง
ไปลูกไปลูก